ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการซ่อมนะครับ มุ้งดักปลาหรือตะข่ายดักปลานะครับ ดูสภาพ ที่ดักปลาของผมนะครับ สภาพมันคือโอ้โห นะครับ คือหมดทางเยียวยาแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการซ่อมก็ง่ายๆครับ เราก็จะสังเกตดูครับว่า มันจะมี ขาดแค่แค่ที่ลวดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆนะครับ จะมีลวดตรงนี้ครับ ขาดจาก ตรงนี้นะฮะ เราก็จะมา เปลี่ยนแค่ลวดนะครับพอสังเกตดูนะครับ ว่ามันจะขาดที่ลวดข้างในนะครับ วิธีการง่ายๆ แล้วก็ ดึงลวดอันเก่าออกครับผม เมื่อดึงลวดอันเก่าออกนะครับ มันก็จะอยู่ในสภาพนี้เนาะคือ นะครับ หลุดออกจากกันหมดเลยนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ครับ ผมก็จะใช้แค่นี้นะครับ มีลวดนะครับ ลวด คีมหนีบลวดนะครับ แล้วก็คีมตัดลวดนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็ได้นะครับ คีมตัดลวดไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะ อย่างแรกเลยผมก็ ตัดลวดนะครับ ประมาณนะครับ กะว่า ความยาวนะครับหนึ่งคืบเนาะ นะครับ ความยาวหนึ่งคืบ ตัดเลยครับ ปั๊บ เมื่อเราได้ความยาวหนึ่งคืบแล้วนะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ อาจจะลำบากหน่อยนะฮะผมไม่มีขาที่ตั้งกล้องนะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการนะครับ ลำบากนิดนึงนะฮะไม่มี ไม่มีขาที่ตั้งกล้องเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะใส่ลวดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ ว่าไอ้ตัวเหล็กเนี่ย ของผมมันหลุดออกจากกันเลยนะครับ ก็คือปกติเนี่ยนะครับ มันจะมี เหล็กตัวนี้ยึดครับ เหล็กข้างมุ้งยึดใช่ไหมครับ ให้เข้ากับอ่า นะครับ ให้มันเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แต่พอดีว่ามันหลุดทั้งตรงกลางและตรงข้างนะครับ ผมก็เลยจะต้องซ่อมนะครับ ตรงข้างก่อนก็คืออันนี้นะครับ หลุดจากอันนี้นั่นเองนะครับ นะครับ ผมก็จะทำการนะครับ เอาเหล็กที่หลุดนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ให้มันตรงรูก่อนนะครับ ให้มันตรงรูนะฮะ เห็นว่ามันจะมีรูอยู่ใช่ไหมครับ จากนั้นผมจะเอาลวดใส่นะครับ ผมไม่มีขาที่ตั้งกล้องเดี๋ยวผม ให้ดูตอนที่ผมเอาลวดใส่เสร็จเลยนะครับ เนาะวิธีการก็ง่ายๆครับ เอาลวด ใส่เข้าไปครับ นี่ก็จะเป็นสภาพเมื่อผมใส่ลวดเสร็จแล้วนะครับ สอดเข้ารูเดิมเนาะตรงล็อกเดิมมันนะครับ ทีนี้เราก็ทำการบิดครับ โดยใช้คีมนะครับ บิดลวดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะฮะเมื่อเสร็จนะครับ เมื่อบิดเสร็จนะครับ มันจะอยู่ในสภาพนี้ครับ เราก็ตัดส่วนเกินออกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันเกี่ยวกับมุ้งนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้มุ้งขาดนะครับ เราตัดให้มันสั้นที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อตัดออกมันก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงในส่วนนะครับ ส่วนกลางนะครับ ผมก็จะเอาลวดนะครับ มาร้อยเรียงกันนะครับ มาร้อยร้อยร้อยนะครับ เรียงกันจะอยู่ในสภาพนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ สายตัวนี้นะฮะให้อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาแก้อีกรอบนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างนอกอย่างนี้เนาะนะครับ ต้องให้มันอยู่ข้างในนะครับ อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการร้อยนะครับ เข้ากับรอยเดิมของมัน มันจะมีรอยล็อกเดิมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการร้อยให้ดู เดี๋ยวเสร็จอีกที เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ เมื่อเราร้อยเข้ารอยล็อกเดิมครับ เห็นไหมฮะ มันจะอยู่ในสภาพนี้ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะ ผมก็ร้อยร้อยร้อยครับ จนมันเข้าล็อกเดิมนะครับ นี่ มันก็จะมีล็อกตรงกลางนะครับ ที่จะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะฮะ โทษทีนะครับ ภาพมันไม่โฟกัส เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนตรงอื่นนะฮะ เราจะเอาลวดมาบรรจบกันที่ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็จะทำการหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ นะครับ เมื่อทำการหมุนเสร็จก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะตัดตัดให้มันสั้นนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะพับขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะฮะ เห็นไหมครับว่าผมทำการตัดให้มันสั้นนะครับ แล้วผมก็พับขึ้นข้างบนครับ เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะฮะ มันก็จะเหมือนอันเก่าที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยฮะ สภาพใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะตรงกลางหรือจะข้างบนนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะเอาเดี๋ยวผมดึงออกตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับ ถ้ามันหักนะครับ เราก็หมุน ใช้วิธีเดียวกันครับ สอดเข้าเหมือนกันนะฮะ แต่จะต้องหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับทำการหมุนออกก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ เหมือนกันครับ ดึงดึงผ้าลงมานะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้มันอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการซ่อมแล้วก็ดึงผ้าขึ้นมาปิดไว้เหมือนเดิมครับ เท่านี้ครับวิธีการซ่อมก็คล้ายกันครับ ง่ายมากนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออันใหม่ให้เสียเงินนะครับ นอกจากมันผ้ามันขาดนะครับ จนเราซ่อมไม่ได้จริงๆนะฮะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกันเนาะอ่านะครับ หลังจากที่ผมซ่อมเสร็จครับ สภาพกลับมาเหมือนเดิมเลยเห็นไหมฮะ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับส่วนข้างในครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเดิมเลยแข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เราตัดตรงแรกเห็นไหมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เหมือนซื้อมาใหม่แรกๆเลยนะครับ